สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพามาชมต้นบอนสีหน้าฝนนะคะ ต้นบอนสีนะคะ มีหลายๆคนถามเข้ามานะคะว่ามีเคล็ดลับยังไงในการปลูกบอนสีนะคะ บอนสีต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า เขาชอบเอ่อดินลักษณะแบบไหนนะคะ แล้วก็นิสัยเขาเป็นยังไง ชอบแดดไหม แดดจัดไหม อะไรอย่างนี้ค่ะ สำหรับเราแล้วปลูกบอนสีนะคะ เราก็จะพยายามทำให้ดินโปร่งร่วนซุยนะคะ แล้วก็ให้มีอินทรีย์วัตถุเยอะหน่อยนะคะ เขาจะได้มีการระบายน้ำได้ดีนะคะ เราไม่ใช่ว่าจะปลูกบอนสีแล้วก็จะสวยอย่างนี้ตลอดทั้งปีหรอกค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบดูแลเขาตลอด ทั้งปีนะคะ เราก็มีต้นไม้ หลากหลายประเภทนะคะ ให้เราต้องดูแลบางทีเราก็ดูแลดูแลไม่ทั่วถึงนะคะ ช่วงที่ไม่ใช่หน้าฝน เขาก็อาจจะมีการ เอ่อ เหี่ยวเฉาแล้วก็ยุบของใบบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นต้นบอนสีที่เมื่อก่อนนี้เราเคย เอ่อ ผ่าหัวเขาแล้วก็ปลูกเขาไปรอบนึงแล้ว แล้วต้นเขาเคยใหญ่ แล้วช่วงหนึ่งที่เราไม่ได้ดูแลเขาใบเขาก็จะยุบลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือหน้าฝน หน้าฝนเขาก็ฟื้นแตกกอขึ้นมาเองนะคะ เราก็ไม่ได้ทำอะไรเขาค่ะ พอเขาเจอฝนเจอน้ำความชื้นได้ เขาก็จะงอกขึ้นมา เพราะว่าเขามีหัวอยู่ข้างใต้ดินนะคะ อันนี้คือเป็น ต้นบอนสีที่ใบเขาเคยยุบไปทั้งหมดเหลือแต่กระถาง เขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เหลือแต่กระถาง เราก็ตั้งทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ คือตรงนี้ปกติแล้วเขาก็จะอยู่ได้งอกงามดีค่ะ แต่ว่าบางครั้งคือ บางช่วงเวลาที่พระอาทิตย์เขาเรียกว่าอะไรอะคะ พระอาทิตย์อ้อมข้าวหรือเปล่าคะ คือปกติตรงเนี้ยเขาไม่เคยแดด ไม่เคยมีแดดจัด แต่มันจะมีช่วง สองเดือน เดือนสองเดือนที่ผ่านมา ตรงเนี้ยแดดเขาจะแรงมากค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีฝน เราก็ลืมรดน้ำเขาบ้างอะไรบ้างนะคะ ใบเขาก็จะยุบหายหมดเลยค่ะ แต่หัวเขาก็ยังอยู่ใต้ดินนะคะ เขาก็ไม่ตายค่ะ พอช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ แล้วก็เจอแดดบ้าง แล้วก็แดดจัดแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ เขาก็พออยู่ได้ของเขานะคะ เขาก็งอกค่ะ เพราะว่าความชื้นเขาได้ที่นะคะ อันนี้คือเป็นกระถางทีแรกที่ปลูกแล้วเคยงามนะคะ แล้วใบเขายุบหมดเลยค่ะ ตรงนี้เขาจะเป็นกระถางเปล่าๆแบบนี้ทุกกระถางค่ะ พอถึงหน้าฝนปุ๊บ ไม่ค่อยเจอแดด เขาก็งอกใบใหม่ขึ้นมานะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ส่วน ปุ๋ยที่เราใส่ เราก็มีการใส่ปุ๋ยคอกบ้างค่ะ แต่ว่าปุ๋ยคอกนี่เราจะทำการหมัก หมักแบบคนขี้เกียจค่ะ หมักโดยการแช่น้ำทิ้งไว้ แล้วก็ เอ่อ เหมือนกับเอาน้ำกรอกลงไปให้ เขามีการหมักอยู่ในถุงปุ๋ย ให้ เอ่อ มูลวัว เปียกๆ แฉะๆ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้จนเขาหายแฉะนะคะ เขาก็เหมือนกับเย็นตัวลง แล้วเราก็เอามาใส่ อันนี้เราก็เพิ่งใส่ให้เขาไปค่ะ เขาก็แตกกอใหม่ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเขาเคยยุบตัวทั้งหมดนะคะ นี่ช่วงหน้าฝน ถ้าเกิดเขาโดนแดดจัด เขาก็จะ ใบเขาก็จะเหี่ยวยุบลงไปค่ะ แล้วดูฝั่งที่ อย่างฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้เขาจะไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ใบเขาไม่เคยยุบตัวนะคะ ตรงนี้จะร่มรำไรตลอดค่ะ เพราะว่า เรากางแสลมเอาไว้ให้เขาอย่างนี้นะคะ เขาจะเจอแดดจังๆบ้างแค่ช่วงเช้า ซึ่งแดดไม่จัดเท่าไหร่นะคะ ตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายเขาก็โดนร่มบังหมดนะคะ เขาก็จะงามแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเท่าที่เราสังเกตบอนสีนะคะ เขานิสัยเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนกระถางนี้เราก็เคยทำการขุดหัวเขาออกมาแล้วก็แยกแยกเขา แล้วก็อันนี้ครึ่งหนึ่ง ฝั่งทางนี้นะคะ เราขุดหัวเขาออกไป แล้วเราก็เอาไปแยกลงกระถางค่ะ เขาก็เลยเหลือครึ่งเดียว เราไม่ได้เอามาปลูกเสริมนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เวลาปลูกต้นไม้นะคะ ก่อนที่เราจะลงปลูกเราก็ต้องทำการศึกษาแล้วก็ดูว่าต้นไม้แต่ละชนิดนะคะ ที่เราชอบที่เราต้องการปลูกเนี่ย เขามีลักษณะนิสัยยังไงนะคะ อย่างพวกนี้ อ่า เป็นบอนสี เขาเราก็ต้องสังเกตเขาดูเขาว่าเขาชอบน้ำไหม ชอบแดดไหม จากที่เราเคยปลูกมาสองปีแล้วนะคะ เราก็ สังเกตดูว่าเขาจะสวยแล้วก็งามช่วงที่มีฝนตกบ่อยๆนะคะ กระถางเล็กพวกนี้เป็นกระถางที่เราเคยแยกหัวเขาออกมานะคะ แล้วเราก็มาลง ช่วงที่หน้าแล้งตรงนี้เขาจะแดดจัดนะคะ เพราะว่าสแลมข้างบนจะเป็นช่องแบบนี้ค่ะ ดังนั้นช่วงเที่ยงนะคะ แดดเขาก็จะลงตรงช่องนี้ค่ะ ลงมาที่เขาเต็มๆค่ะ ใบเขาก็เลยยุบตัวไปพักหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ คือเขาไม่ชอบอากาศที่ร้อนมากนะคะ พออากาศร้อนมากปุ๊บเขาก็จะเหมือนกับว่ายุบใบลงเพื่อที่จะเก็บสะสมอาหารเอาไว้ที่หัวเขานะคะ เพื่อรอ รอเวลาให้มีน้ำมีฝนความชื้นแล้วก็แดดรำไรได้ เขาก็จะฟื้นขึ้นมาใหม่ค่ะ อย่างพวกนี้คือตายเคยตายหมดแล้วค่ะ เหมือนกับใบเขาเคยยุบยุบหมดแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้เอาหัวเขาออกนะคะ หัวเขาก็จะอยู่ข้างในกระถาง เขาก็จะ เนี่ยค่ะ พอหน้าฝนปุ๊บเขาก็จะขึ้นมาเองแบบนี้ค่ะ ต้นไม้แต่ละชนิดนิสัยเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ บางชนิดก็ชอบแดดจัดๆ ชอบแดดแรงๆนะคะ บางชนิดก็ชอบแดดรำไร บางชนิดก็ชอบร่ม และก็ต้องดูที่ดินด้วยนะคะว่าดินเขาเขาชอบดินแบบไหน อย่างบอนสีเขาก็ชอบดินร่วนซุย การระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็ธาตุอาหารก็จะเป็นพวกอินทรีย์วัตถุนะคะ ดูอย่างกระถางนี้นะคะ ที่ว่าสวยๆนะคะ ใบเขาสวย เราก็มาดูที่กระถางนะคะ ว่าเขามีอะไรในกระถางบ้างนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ เรามีพวกเปลือกถั่ว เรากินถั่วกินอะไรเราก็ใส่ลงไปเป็นอินทรีย์วัตถุให้เขานะคะ แล้วก็ มีกากมะพร้าว มีขุยมะพร้าว แล้วเขาเกิดการหมักหมมอยู่ในกระถางอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนกับหมักไปในตัวเลยนะคะ ตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ เราก็มี พวกเศษใบหม่งใบไม้อะไรเราก็ใส่คลุกๆดินให้เขาไปนะคะ ปุ๋ยคอกเราก็แทบไม่ต้องใส่เลยค่ะ เพราะว่าเขาก็ได้ปุ๋ยจากอินทรีย์วัตถุพวกนี้นะคะ ก็คือเป็นเหมือนเอ่อเขาต้องน่าจะต้องการไนโตรเจนนะคะ เยอะนะคะ เขาก็จะทำให้ใบเขาสวยนะคะ ส่วนปุ๋ยที่เราใส่บางครั้งเราก็ใส่พวกน้ำหมักไปบ้าง ใส่พวก น้ำหมัก ฮอร์โมนต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีน้ำปลาร้าน้ำกะปิอะไรแล้วก็ผสมน้ำใส่ลงไปนะคะ เขาก็จะได้งามแบบนี้แหละค่ะ อันนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ จะสวยค่ะ สวยสุดแล้วค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครอยากจะปลูกต้นบอนสีนะคะ และไม่อยากให้ใบเขายุบตัวนะคะ เราก็ต้องคอยสังเกตดูค่ะว่าบริเวณที่เราวางไว้นะคะ แดดเขาจัดเกินไปไหม ถ้าเกิดว่าเขาเจอแดดจัดนะคะ บางครั้งก็ต้องย้ายที่ค่ะ ย้ายมุมวางให้เขาอยู่ในที่ร่มรำไรนะคะ แล้วก็ให้ความชื้นเขาได้สม่ำเสมอค่ะ พูดง่ายๆก็คือต้องใส่ใจเขานิดนึงค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ท่านก็จะได้ต้นบอนสีที่งามอย่างนี้ตลอดปีค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ วิธีการดูแลต้นบอนสีเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ